วันจันทร์นี้เป็นวันทำงานวันแรกหลังตรุษจีนพบผู้ติดเชื้อในประเทศ
那本土的病例是也
2 ราย จากต่างประเทศ 47 ราย กระทรวงแรงงานไต้หวันประกาศแผนนำเข้าแรงงานต่างชาติขั้นตอนที่ 2 ตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป เปิดให้นำเข้าแรงงานเวียดนามและฟิลิปปินส์ หลังเปิดให้นำเข้าแรงงาน Indonesia และไทยแล้ว แต่ต้องฉีดวัคซีนครบโดสและนายจ้างต้องจองโรงแรมกักโรคให้
今年2月15号起，那雇主可以直接从印尼、越南、菲律宾及泰国都可以来引进移工。
บริษัทเอสคีในเขตประกอบการเสรีฟาเกอรี่นครเถาหยวนให้พนักงานตรวจ PCR เป็นครั้งสุดท้าย เทศบาลนครเถาหยวนเผยว่าในช่วง 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือน จะให้ผู้ที่ไม่มีรายชื่อต้องแสดงผลตรวจ ATK ที่เป็นลบแบบรายวันหรือ 3 วันก่อนเข้าสู่เขตประกอบการเสรี นอกจากนี้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พบเจ้าพนักงานนำร่องในท่าเรือเกาสงรายหนึ่งติดเชื้อขณะนี้ยังไม่ทราบต้นตอของการติดเชื้อ และมีการเรียกตัวเจ้าพนักงานคนอื่นๆกลับมาตรวจคัดกรองด้วย ทำให้เกิดกระแสหวั่นวิตกว่าอาจส่งผลต่อการดำเนินงานของท่าเรือเกาสง
其他引水员再被匡列的话呢，那引水员可能就人数就会减少啊，可以工作的那个人数就减少。那你减少量再大一点的话呢，几乎就高雄港就会可能就会变得很慢啊，或者是甚至停摆都可能。
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่าเรือเกาสงเพิ่มจุดตรวจคัดกรองหลายแห่งให้พนักงานเข้ารับการตรวจภายใน 2 วันนี้ ผู้ที่ไม่ตรวจคัดกรองไม่อนุญาตให้เข้าสู่ท่าเรือ โดยหวังว่าหลังตรุษจีนจะสามารถควบคุมการระบาดของคลัสเตอร์ท่าเรือเกาสงไว้ได้ ช่วงหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนในไต้หวันเกิดการระบาดแบบคลัสเตอร์หลายแห่ง ในจำนวนนี้รวมถึงบริษัทรื่ออี้ซึ่งเป็นธุรกิจโลจิสติกในนครเถาหยวนและท่าเรือเกาสงการระบาดยังคงลุกลามและคุกคามชุมชน แพทย์อายุรศาสตร์โรคติดเชื้อเผยว่าโควิดสายพันธุ์โอมิครอนมีฤทธิ์แพร่ระบาดรุนแรง ยากจะควบคุมให้ผู้ติดเชื้อลดลงถึง0 ราย และหลังตรุษจีนอาจเกิดการระบาดในหลายพื้นที่ มีผู้เชี่ยวชาญแสดงทัศนะว่าในไต้หวันมีเด็ก 3 ล้านคน และผู้ใหญ่ 2 ล้านคน ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหากการระบาดในต่างประเทศทุเลาลง และไต้หวันมีอัตราการฉีดวัคซีนเข็ม 2 ครอบคลุม 80% ขึ้นไป เดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสเปิดพรมแดนบางส่วน ส่วนการยกเลิกกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนั้นคงต้องรอจนถึงสิ้นปีนี้
一开始一定是先开放专案的商务人员的，能够进到我们台湾来。那接下来才是商务人士跟学生可以入境，那接下来才是团体的旅游跟个人旅游，逐步的这个所谓的针对边境的对象的解封。
ผู้เชี่ยวชาญแนะการคลายล็อกพรมแดนขั้นตอนแรกอาจพิจารณาให้ผู้เดินทางมาจากต่างประเทศลดวันกักตัวจาก 14 วันเหลือ 10 วัน และควรส่งเสริมภาคธุรกิจให้มีการตรวจ ATK เป็นประจำเพื่อให้สามารถตรวจพบผู้ติดเชื้อได้เร็วขึ้น ภาคเหนือของไต้หวันอากาศดีไม่ถึง 2 วัน อิทธิพลของมวลอากาศหนาวจากจีน ส่งผลให้วันจันทร์นี้ซึ่งเป็นวันแรกของการทำงานหลังหยุดตรุษจีน ช่วงเช้าอากาศอบอุ่น อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 3 องศาเซลเซียส แต่ช่วงบ่ายจนถึงกลางคืนอากาศจะเปลี่ยน
明天晚上到周二这段时间，锋面会明显通过，东北季风会增强，所以天气上会有明显的改变。中部以北地区开始要转为有短暂雨的天气。
ตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไปทุกพื้นที่อุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงวันพฤหัสบดี วันศุกร์อากาศจะอบอุ่นขึ้นแต่ช่วงสุดสัปดาห์อากาศจะเปลี่ยนแปลงอีก เพื่อรับมือกับราคาวัตถุดิบในตลาดโลกที่พุ่งพรวดพราด วันที่ 6 กุมภาพันธ์ สภาบริหารไต้หวันประกาศใช้ 6 มาตรการใหญ่ตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภค เริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน ประกอบด้วยยกเว้นภาษีการค้าสำหรับข้าวโพด ถั่วเหลืองและข้าวสาลีนำเข้า ภาษีนำเข้าเนยและนมผง ปรับลดลงครึ่งหนึ่ง ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ตรึงราคาแก๊สธรรมชาติที่ใช้ในครัวเรือน ลดภาษีสรรพสามิตปูนซีเมนต์ครึ่งหนึ่ง ยกเว้นภาษีนำเข้าข้าวสาลี และภาษีนำเข้าเนื้อวัว ปรับลดลงครึ่งหนึ่ง บริษัท CPC รัฐวิสาหกิจน้ำมันไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปรับลดราคาน้ำมันเบนซินลง 1.1 เหรียญ น้ำมันดีเซล 0.5 เหรียญ ส่วนบริษัทโฟโมซาปิโตรเคมีคอลซึ่งเป็นบริษัทเอกชนก็ให้ความร่วมมือด้วยการลดราคาน้ำมันลงในอัตราเดียวกัน